เวลาเรามีเงินเก็บ ส่วนใหญ่ก็มักจะเอาไปฝากไว้ในบัญชีออมทรัพย์ใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่ามันปลอดภัยดี สบายใจดี แต่เคยลองถามตัวเองกันดูไหมครับ ว่า เอะวิธีนี้เนี่ยมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดจริง ๆ หรือเปล่า ที่จะให้เงินของเรางอกเงยในระยะยาว เอาละครับ เรามาลองเจาะลึกประเด็นนี้กันดู บัญชีเงินฝากเนี่ยอาจจะดูเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเงินของเรานะครับ แต่ว่ามันมีปัญหาใหญ่อยู่อย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือเงินเฟ้อครับ พูดง่ายๆก็คือ มูลค่าของเงินที่เราอุตส่าห์เก็บมาเนี่ยมันลดลงทุกวันๆครับ สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับ ถึงข้อมูลนี้จะเป็นช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ แต่ก็สะท้อนหลักการสำคัญที่ไม่เคยเปลี่ยนเลย ก็คือเส้นสีแดงหรืออัตราเงินเฟ้อเนี่ย มันสูงกว่าเส้นสีน้ำเงิน หรือดอกเบี้ยเงินฝากประจำ สิบสอง เดือนมาตลอดเลย นั่นก็แปลว่า เงินที่เราฝากธนาคารไว้เฉยๆ มูลค่าที่แท้จริงมันลดลงครับ สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเหล่านี้ค่ะ เริ่มจากทำไมเงินออมถึงเสียมูลค่า ไปทำความรู้จักกับหุ้นปันผลที่เปรียบเสมือนขุมทรัพย์การลงทุน จากนั้นเราจะมาทลายความเชื่อผิดๆ สาม ข้อเกี่ยวกับหุ้นปันผล แล้วก็ปิดท้ายด้วยการแนะนำก้าวแรกสู่โลกของการลงทุนค่ะ โอเค ในเมื่อการฝากเงินอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดเสมอไป แล้วมันมีทางเลือกอื่นอีกไหม คำตอบก็คือ มีครับ และหนึ่งในนั้นก็คือ หุ้นปันผล ซึ่งเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่มีเงินออม แล้วก็อยากได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเดิม แล้วหุ้นปันผลมันคืออะไรกันแน่ อธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ มันก็คือหุ้นของบริษัทที่เขาแบ่งกำไรส่วนหนึ่งมาจ่ายคืนให้กับคนที่ถือหุ้นอย่างเราๆเป็นประจำ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันก็คล้ายๆ กับการที่เราได้ดอกเบี้ยนั่นแหละครับ แต่ว่ามันเป็นดอกเบี้ยในเวอร์ชันที่ทรงพลังกว่ามาก เอาละครับ ทีนี้เรามาเริ่มจัดการกับความเชื่อผิดๆที่หลายคนอาจจะกังวลกันดีกว่า ข้อแรกเลยก็คือความคิดที่ว่าหุ้นปันผลเนี่ยเป็นหุ้นของบริษัทที่โตช้า หลายคนเชื่อกันแบบนี้นะครับว่า ถ้าบริษัทไหนจ่ายปันผลเยอะๆนะ แสดงว่าบริษัทนั้นน่ะอิ่มตัวแล้ว ไม่ค่อยมีโอกาสเติบโตในอนาคตแล้วล่ะ ความคิดแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้หลายคนลังเล ไม่กล้าลงทุน เพราะกลัวว่าจะพลาดโอกาสทำกำไรจากราคาหุ้นที่สูงขึ้น แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ ข้อมูลจากการศึกษาของตลาดหลักทรัพย์อ กลับบอกเราตรงกันข้ามเลยครับ จากข้อมูลในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย เขาพบว่ากลุ่มหุ้นที่จ่ายปันผลสูงๆ กลับมีอัตราการเติบโตของรายได้โดยเฉลี่ย สูงกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดโดยรวมซะอีกนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากตรงนี้ก็คือ บริษัทที่จ่ายปันผลไม่ได้แปลว่าจะเป็นบริษัทที่โตช้าเสมอไป จริง ๆ แล้วข้อมูลชี้ให้เห็นว่าบริษัทพวกนี้มีการเติบโตทั้งรายได้และสินทรัพย์ที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยด้วยซ้ำ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าบริษัทมีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง แล้วก็ยังมีศักยภาพที่จะโตต่อไปได้อีกครับ มาต่อกันที่ความเชื่อผิดๆข้อที่ สอง กันเลยนะครับ คราวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของเงินปันผลที่เราจะได้รับกันบ้าง บางทีก็อาจจะมีคำถามในใจใช่ไหมครับว่า เอ การที่บริษัทจ่ายปันผลสูงๆเนี่ย มันเป็นแค่กลยุทธ์ล่อให้นักลงทุนเข้ามาสนใจหรือเปล่า แล้วมันสะท้อนกำไรที่แท้จริงของบริษัทได้มากน้อยแค่ไหนกันเชียว แผนภูมินี้มีคำตอบที่ชัดเจนมากครับ จากข้อมูลย้อนหลัง ห้า ปี พบว่า เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของบริษัทที่จ่ายเงินปันผล ล้วนเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจแล้วมีกำไรสุทธิครับ มีแค่ส่วนน้อยมากๆจริง ๆ คือแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ที่จ่ายปันผลทั้งๆที่ปีนั้นขาดทุน ซึ่งโดยทั่วไปแล้วก็จะจ่ายมาจากกำไรสะสมที่มีอยู่เดิมนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราสรุปได้เลยว่าความเชื่อข้อนี้ไม่จริงครับ การจ่ายเงินปันผลเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันสะท้อนผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งของบริษัทจริง ๆ มันเป็นสัญญาณบอกถึงสุขภาพทางการเงินที่ดี ไม่ใช่กลลวงทางการตลาดแต่อย่างใดครับ และแล้วก็มาถึงความเชื่อผิดๆข้อสุดท้าย ที่เราจะมาทำความเข้าใจกันในวันนี้ครับ นั่นก็คือเรื่องของสภาพคล่อง หรือพูดง่ายๆก็คือ ความยากง่ายในการซื้อขายหุ้นปันผลนั่นเอง มีคนคิดแบบนี้ครับว่า ก็ในเมื่อหุ้นปันผลมันดี ใครๆก็คงอยากถือเก็บไว้ยาวๆ ไม่ค่อยมีคนเอามาขายหรอกมั้ง แล้วแบบนี้มันจะซื้อขายกันยากหรือเปล่า หรือที่เขาเรียกกันว่าสภาพคล่องต่ำนั่นแหละครับ แต่ข้อมูลในสไลด์นี้กลับโชว์ภาพที่น่าประหลาดใจมากครับ คือถึงแม้อัตราการหมุนเวียนซื้อขายโดยรวมของหุ้นปันผล จะต่ำกว่าตลาดก็จริง แต่พอมาดูเฉพาะสภาพคล่องของหุ้น ในส่วนที่นักลงทุนรายย่อยถือครองกัน หรือที่เรียกว่า free float turnover เนี่ย กลับพบว่ามันสูงกว่าหุ้นในดัชนีเซ็ตห้าสิบ อย่างชัดเจนเลยครับ เรื่องจริงก็คือว่าแม้หุ้นปันผลส่วนหนึ่งจะถูกถือโดยนักลงทุนระยะยาว แต่ก็ยังมีการซื้อขายเปลี่ยนมือกันในหมู่นักลงทุนรายย่อย ในระดับที่สูงมากทำให้หุ้นกลุ่มนี้มีสภาพคล่องสูงกว่าหุ้นใหญ่ๆในเซ็ตห้าสิบด้วยซ้ำไป แปลว่ามันเป็นหุ้นที่ซื้อขายได้ไม่ยากเลยครับ หกจุดหกห้า เท่า ตัวเลขนี้คืออะไรกัน มันคือตัวเลขที่กำลังจะบอกถึงความแตกต่างแบบมหาศาล ระหว่างการเก็บเงินไว้เฉยๆ กับการลงทุนในหุ้นปันผลครับ และนี่คือภาพที่อธิบายพลังของตัวเลขนั้นครับ จากการศึกษาผลตอบแทนย้อนหลัง สิบ ปีเต็มๆ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พบว่าการลงทุนในหุ้นปันผล ให้ผลตอบแทนรวมสูงกว่าการฝากเงินในบัญชีฝากประจำ สิบสอง เดือนถึง หกจุดหกห้า เท่า นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนมากครับว่า การลงทุนสามารถสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวได้ดีกว่าจริง ๆ หลังจากที่เราได้รู้จัก และก็ได้ทลายความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับหุ้นปันผลไปหมดแล้ว ก็น่าจะมาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดแล้วล่ะครับว่า แล้วถ้าอยากจะเริ่มต้องทำยังไง จริงๆ แล้วมี สาม เส้นทางหลักๆ ในการเริ่มต้นครับ หนึ่ง คือลงทุนโดยตรงเลย ก็คือเราไปศึกษาแล้วก็เลือกซื้อหุ้นปันผลเป็นรายตัว สอง คือลงทุนผ่าน อี ที เอฟ ซึ่งเป็นกองทุนที่ซื้อขายในตลาดได้เหมือนหุ้นตัวหนึ่งเลย อย่างเช่น Set High Dividend อี ที เอฟ หรือ หนึ่ง ดิฟ และ สาม คือลงทุนผ่านกองทุนรวมที่มีนโยบายเน้นลงทุนในหุ้นปันผลโดยเฉพาะครับ ในเมื่อมีทางเลือกที่สามารถทำให้เงินของเราทำงานให้เราได้หนักขึ้น คำถามสุดท้ายก็อาจจะเป็นคำถามที่เราต้องกลับไปถามตัวเองแล้วล่ะครับว่า แล้วเราจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ดี